เอานะ
มาครับ
นี่นะคะ เป็นไง มาโหนี่ดูดิ
ไม่เขียว
สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เป็นเมนูเด็ดอีกแล้วนะคะทุกคนเป็นเมนูที่หลายๆคนนี่ต้องบอกแบบชื่นชอบมากเลยเพราะเมนูนี้นั่นก็คือเมนูเนื้อนะคะ ยิ่งเนื้อที่เป็นแบบว่ามีเดียมแรนะคะกึ่งสุกกึ่งดิบนะคือคนในบ้านเนี้ยคือแบบชอบมาก
บ้านนี้กินเนื้อดิบ
ใช่แล้วนะคะไปดูได้ในช่องสำราญดิงจาได้เลยนะคะเพราะว่าแบบเขากินแบบซกเล็กก้อยแบบเลือดสดๆกันเลยทีเดียวนะคะแต่ช่องพี่เจี๊ยบนี่คือแบ่บว่ามันต้องแบบปรุงสุกนิดนึงนะคะเพื่อแบบเขาเรียกอะไรนะดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพนิดหน่อยนะคะแต่ถามว่าเนื้อเนี่ยกินดิบได้ไหมกินได้นะคะแต่ไม่แนะนำให้กินเนื้อหมูนะคะสำหรับกินดิบนะคะเนื้อหมูไม่แนะนำนะคะโอเคค่ะวันนี้มาดูเมนูวันนี้เลยดีกว่านั่นก็คือเมนูเนื้อหนึ่งวิ
ใช โอเคจบรายการแล้วหนึ่งวิ
จบไป แยกย้าย
มันง่ายเกิน
ไม่ใช่ คือทุกคนคือเนื้อหนึ่งวินี่ที่พี่เจี๊ยบดูมานี่คือมันง่ายมากก็คือแค่แบบว่าเอาเนื้อไปทอดใช่ไหมแล้วก็กลับไปกลับมาภายใน1วินะคะข้างละ1วิข้างละ1วิโอเค่ค่ะอย่าได้เสียเวลางั้นเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะคะมา
แม
วัตถุดิบของเรานะคะในวันนี้ก็จะมีเอาในส่วนของน้ำจิ้มก่อนเลยแล้วกันนะคะเป็นน้ำจิ้มพริกเกลือนะคะก็จะมีนี่เลยพริกขี้หนูสวนนะคะกระเทียมไทยน้ำปลาเกลือนะคะแล้วก็มะนาวนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บอีกนิดหน่อยนะคะในส่วนของเนื้อหนึ่งวินะคะก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็นี่เลยเนื้อของเรานะคะทุกค้
โอ
นนี่พี่เจี๊ยบได้ฝากนิงกี้ซื้อมาแบบว่าจัดแบบเด็ดๆเลยนะคะ
นี่คัดมาให้เด็ดๆเลย
ใช่เพราะว่านิงกี้บอกว่าพี่ขอเนื้อหนึ่งวิหน่อยได้ไหมผมไปลองกินแล้วแบบอร่อยมากอยากให้พี่ลองทำเราก็เลยจัดไปตามคำขอนะคะสำหรับเนื้อหนึ่งวินะคะแต่ก่อนอื่นที่จะไปทำเนื้อหนึ่งวิเราไปทำน้ำจิ้มพริกเกลือกันเลยค่ะไป
ใช่
โอเคค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะกระเทียมเยอะมากนะคะแล้วก็ จะใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะกะประมาณ1ช้อนชาใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ พริกขี้หนูสวนนะคะถ้าเกิดใครไม่ชอบเผ็ดก็แบ่งได้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ หน่อยครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็โขลกได้เลยนะคะ ความละเอียดนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ
พริกเกลือน้ำจิ้มพริกเกลือนี่คือต่างจากซีฟู้ด
ก็คือซีฟู้ดนี่มันจะใส่พวกเขาเรียกอะไรนะน้ำกระเทียมดองเข้าไปด้วยใช่ไหมแล้วก็รากผักชีใช่ไหม
ใช่ ใช่
ต้นทั้งต้นดีกว่าเชีย
อืม
แต่ว่าน้ำจิ้มพริกเกลือก็จะมีแค่เกลือน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยแล้วก็พริกแค่นี้เอง
อืม
ก็คือไม่เยอะ มันจะเป็นซีฟู้ดแต่ถ้าเป็นที่บ้านพี่เจี๊ยบนะทางใต้อะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ
อ่า
ใส่เกลือใส่อะไรพวกนี้ไปก่อนน้ำปลานิดหน่อยออกรสเค็มๆจากเกลือ นะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะพออยากเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปลานะคะน้ำปลาพี่เจี๊ยบใส่ไปก่อน1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ยียียีกับสากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะนาวนะคะ มะนาวนะคะพี่เจี๊ยบใช้ไป2ลูกนะคะแล้วเดี๋ยวมาชิมรสกันคือมะนาวสดนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าฟินมาก
ใช่
คือมันหอมอะ ในช่วงนี้มะนาวเริ่มถูกแล้วนะทุกคน
อืมน้ำเยอะเนี่ย
ใช่น้ำเยอะมากแม่บอกมะนาวลูกไปเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่พี่เจี๊ยบ ปรุงเสร็จเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวน้ำจิ้ม ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดกันใน1วินะคะทอดน้ำมันเสร็จแล้ว เราก็จะไปทอดในน้ำมัน1วินะคะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอติดเตาแล้วก็เตรียมน้ำมันไว้รอนะคะเพราะว่ามันต้องคือน้ำมันต้องเดือดแบบเดือดจัดๆร้อนจัดๆเลยนะคะทุกคนว้าแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอขยับโต๊ะเข้าข้างในก่อนนะคะเพราะว่า
ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วค่ะ ไป
อืม
ทีนี้เราก็เร่งไฟนะคะทุกคนแบบแรงๆนะคะเพราะว่ามันต้องใช้น้ำมันที่แบบเดือดจัดๆนะคะ นี่เลย สำหรับใครที่มีเวลาน้อยนะคะเมนูนี้แนะนำเลย นะคะนี่นะคะอุ้ยน้ำมันร้อนแล้วอ่ะ ลองตรงแล้ว
โอ้โหน้ำมันร้อนแล้วน้ำมันร้อนแล้วควันขึ้นแล้ว
ควันขึ้นแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอหลีแก๊สนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็น โอ้
โอ้โหควันโอ้
โหใหญ่ไปไหมเดี๋ยวเขาไป
โหโอ้ โหควันควัน แล้วผมรถได้ชิ้นใหญ่อย่างนั้นแหละไปแล้วไปแล้วหนึ่ง
สองอุ้ยโหด่พอ
หนึ ง เฮ้ยแค่นี้
แค่นี้เลยแค่นี้เลยโหมันเริ่มมันจะหดมันจะหด
เฮ้ย โอ
พักไว้
้
โอ้คือแบบถ้านานกว่านี้ลองคิดดูดิมันหดแน่นอนอ่ะ
ใช่ แน่นอน
นี่นะคะหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาขึ้น
โหเป็นไงเร็วไหม
เร็วมากเร็วมาก
คือแบบโหดูดิ
ดูแบบสีแบบ นะ
นะ
โอ
โอ้ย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 
้
นะ
เอาละครับ
นี่นะคะ เป็นไงเป็นไง
ยอด
โอ้ยดูดิเลือดมันแบบซึมเลยฝั่งเนี้ยดูดิ ดูดิดูดิดูดิ อ่ะเราก็พักไว้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาน้ำตักน้ำมันออกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเราไปเคี่ยวน้ำซอสราดกันนะคะ
โอเค
นี่ นี่นะคะ
มันมีน้ำมันมีน้ำ
นี่เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ1กระบวย เดี๋ยวรีแก๊สนิดนึงนะคะ บอกแก๊สไว้เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป พร้อมกับน้ำตาลปี๊บนะคะซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปนะคะนี่1ถ้วย
โอ้
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
อ๋อมันเคี่ยวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะ
อ๋อมันก็จะได้เป็นซอส
ถูกต้องนะคะแล้วเดี๋ยว เราจะไปราดในตัวเนื้อกันนะคะ
อืม
โอเคค่ะถึงขั้นตอนการหั่นเนื้อแล้วนะคะทุกคนเป็นเวลาที่แบบว่าใครหลายๆคนรอแล้วนะคะเพราะว่าพอหั่นเสร็จปุ๊บก็จะได้ชิมกันแล้วนะคะทุกคนมา หั่นเนื้อเลยนะคะ
อ้าวเราถ่ายเนื้อไม่เหรอ
เมื่อกี้อะไรขากี่ใช่ไหม
เอาคากิ คากิ
มาโหนี่ดูดิดูน้ำแบบหยดติ่งๆเลยอะแบบ
ใช่ ไอจริงเมนูนี้ไม่ใช่มีเดียมแรแล้วนะ
แบบ
ไปทางแรจ๋าแล้วนะ
ใช่
วีเดียว
ทีเดียว หูย
นั่นแหละสีจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
สีเหมือนที่เราดูไง
หูที่จริงมีดต้องคมมากเลยอะ
ไง ใช่เพราะว่าเนื้อตัวนี้มัน
เหนียวมากนุ่มมากดูดิแต่จริงนะพอยิ่งแบบ
นุ่มมาก อืม เนื้อมันนุ่มนะพอมันหั่นแล้วมันยุ่ยเลยเห็นไหม
ใช่ แต่พอมันสุกแล้วมันเหนียวนะทุกคน
ใช่
นี่นะคะก็จะหั่นเฉลียงแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยจนกว่า จะเสร็จนะคะทุกคน นี่
โอ้ลมแรงมากทุกคน ตอนนี้เป็นเนื้อพายุแล้วครับ เนื้ออังกอร์ครับเราต่อสู้กับพายุอยู่
ใช่เดี๋ยวชิ้นที่เป็นเอ็นเดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ก่อนนะคะทุกคน
ถ้าใครที่ชอบสไตล์แบบเนื้อน้ำตกนี่คือแบบว่าถูกใจอ่ะ
นี่แล้วก็ราดแบบราดน้ำซอสนะ
ใช่
คือแบบ
ถูกใจเลยแหละ
ได้เลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้ก็พายุเข้าเรียบร้อยทุกคน
พายุเข้าใช่ใช่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบขอหั่นก่อนนะคะจะแยกเอ็นออกก่อนนะทุกคน
ได้
นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคนที่แบบว่าฟันไม่ค่อยดีนะ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้พายุเข้าแล้วพี่เจี๊ยบต้องรีบแล้วโอ้
ใช่ใช่
โอ้
พายุเข้า ไม่อยู่
เมนูเนื้อ1 วินี่พายุเข้าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันกลัวเราแบบเสร็จเร็วไง
นี่ถ้าไม่ใช่เนื้อ1 วิไม่ทันแน่นอน
นี่นะคะเดี๋ยวจะขอเร่งมือในการหั่นนะทุกคน โอเคค่ะวันนี้พ่อไม่อยู่นะคะสำหรับเมนูเนื้อของเราวันนี้
พ่อหนีไปแล้ว
ใช่พ่อได้หนีเราไปแล้วนะคะ
พ่อกินของอร่อย
ถูกต้องเดี๋ยวเราไปหาคุณแม่กันเลยดีกว่าไปแม่ต้องชิมฝั่งนี้นะคะเนื้อจะนุ่มมากแม่
เหรอ
ใช่อันนี้การันตีเลย
มันคืออะไรอ่ะ
เนื้อ1 วิ
เนื้อ1 วิ
ใช่ค่ะแค่จีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวิเดียว
เห็นทำมา5 นาที <laughs> อ๋อจิ้มมันน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำจิ้มหรือแม่จะลองชิมเปล่าๆก่อนก็ได้นะ
อันนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้หมด
นุ่มไหม
นุ่มไหม
นุ่มนุ่ม
เนื้อนุ่ม
นุ่มอยู่แล้วอันเนี้ย
อันนี้จะออก
มันเป็นติดเอ็นมันจะเหนียวหน่อย
หนืดๆติด ใช่เพราะว่ามันเป็นส่วนเอ็นจะเยอะ รสชาติก็ถือว่า ใช้ได้ไหม
ขอกินได้ จะใช้ไปไหนอะเนี่ย
เฮ้ยไหนวะ
ใช้อยู่ตรงเนี้ยใช้กินตรงเนี้ย
ใช่
อร่อย ยิ้มมานี่ของชอบยิ้มเลย
โอ้โห
เนื้อ1 วิลองชิมดิ
เนื้อหนึ่งวิ
ใช่ เฮ้ย
ชิม
เออเออเออ
ติดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออ
ชอบ
อ่ะ
อันนี้อร่อย
นี่ต้องแบบนี้
นี่นะ
ดี
โอ้ย
กินข้างล่างเหรอ
เฮ้ยไม่น้ำจิ้มเหรอ
อืม
เอ็มก็รีบตามเหรอ
เป็นไง
อร่อย
เดี๋ยวพี่กลัวน้องกินไม่ทันนะเดี๋ยวพี่ไปถือกล้องให้น้องนะ
อร่อยอร่อย นี่ เดี๋ยวลองอย่างนี้บ้างนะ
ไหนหนึ่งวิมันเป็นยังไง
ได้ค่ะแม่
ไม่ลองไง
ลองเลย
มันจะคาวไหมวะ
เกลืออย่างเดียวพอแล้ว
ใช่
อืม อร่อย
ชิมเปล่าๆอ่ะซิมเบิ่งอ่ะซิมเบิ่ง
เออเอา
ลองชิมดูลองชิมดู
มันผ่าน
ซิมเบิ่ง
ไม่ข้างล่างมันเป็นไอ้นี่น้องลาย แล้วข้างบนน่ะนุ่ม
เป็นไง
นี่แหละ
อันนี้มันหอมหวานอ่ะ
นี่แหละรสชาติในวัยเด็ก
ใช่ไหมพอกินแล้วแบบต้องเงยหน้าใช่ไหม กินแล้วต้องแหงน
ใช่ใช่
ฟินมากเลยอ่ะ
แม่พอแล้ว
พอแล้ว
แต่อร่อยใช้ได้
โอเค
อร่อย อันนี้นุ่ม
เดี๋ยวรอพี่ชาติมาชิมให้อีกหนึ่งคนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามา
อยู่ไหนไม่รู้
ใช่ตอนนี้รอพี่ชาติแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเนื้อเรายังมีอยู่ คุณ
ครับ
มาชิมให้หน่อย
ได้ครับ
อ่ะ
เด็ดมากนุ่มเนื้อละลายในปากเลย
จริงเหรอ
จริง
ผมเน้นเกลือ
ชิมดูได้เลย
โหแต่มันเหมือนเนื้อดิบเลยอ่ะ
ก็มันแค่ผ่าน1 วิเหรอ
ผ่านใช่1 วิ
วิเดียว
จิ้มอะไรอร่อยสุดครับ
จิ้มเกลือ
นั่นแหละเขาบอกแล้วจิ้มเกลือจิ้มเกลืออร่อยสุด
จริงเหรอ ขอลอง
ไม่เข้า
เข้าไหม
มันต้องมีน้ำจิ้มแจ่ว
เกลือเกลือ
อ๋อ
ต้องบอกว่า
ใส่เนื้อ
ใส่เนื้ออย่างเรานี่
อยากลองจิ้มเกลือหน่อย
จิ้มเยอะไปหน่อยเกลือ
เกลืออ๋อ
มันต้องนิดเดียวอ่ะ
คุณต้องโรย
นิดนึงนิดนึงนี่นะคะแต่ละคน
แค่เป็นโรยพอ
ดูดู
นี่ใส่เนื้อ โอ้ย
เฮ้ย คุ้มค่ามากนะที่นิ้งหน่อง request มาอยากกินมาหลายเดือนมาก
ใช่เนื้อ1 วิ
อืม
โอเคนะคะสำหรับเมนูเนื้อ1วินะคะ ไปลองทำกันดูนะคะหรือว่าใครที่เคยทำแล้วมีสูตรแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคะ
ซื้อเนื้อเพิ่มอยู่
แต่สำหรับ EP นี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วย จะได้มีเมนูมานำเสนออีกเรื่อยๆนะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับเมนู เนื้อ1วินะคะ
เยี่ยม